วันที่ 4 ธันวาคม ปี 2564 นี้จะมีดาวทำการโคจรยกย้ายราศีถึง 2 ดวงด้วยกันค่ะ นั่นก็คือดาวพระอังคารและดาวพระพุธนะคะ ดาวพระอังคารจะทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ซึ่งดาวพระอังคารนั้นเป็นดาวแห่งผู้กล้า เป็นดาวตัวแทนของความขยันความอดทน เป็นดาวของนักรบและความสำเร็จนั่นเองค่ะ ดาวอังคารยังเป็นตัวแทนของอาวุธด้วยนะคะ และการมาของดาวพระอังคารในครั้งนี้มีดาวพระราหูเล็งอยู่พอดิบพอดี เราจะมาเช็คกันว่าดาวพระอังคารจะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรกันบ้างนะคะ อีกดวงดาวหนึ่งที่ทำการโคจรยกย้ายนั่นก็คือดาวพระพุธค่ะ ในวันที่ 4 ธันวาคมเช่นเดียวกัน ดาวพระพุธจะทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู แต่การมาของดาวพระพุธในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นประค่ะ ประหมายถึงอ่อนกำลังต่ำต้อยด้อยค่านะคะ ดาวพระพุธเป็นดาวตัวแทนของปาก เป็นดาวตัวแทนของการเจรจาติดต่อสื่อสาร เป็นดาวตัวแทนของเอกสารสัญญานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูค่ะว่าทั้งดาวพระอังคารและดาวพระพุธที่ทำการโคจรยกย้ายพร้อมกันในวันที่ 4 ธันวาคมนี้จะส่งผลอะไรต่อคุณบ้างนะคะ อะไรที่ดีๆขอให้บังเกิดกับคุณค่ะ อะไรที่จะต้องระมัดระวังก็ขอให้รอบคอบไว้นะคะ เรามาเช็คกันไปแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงที่ดาวพระอังคารและดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะ สมัยขอเริ่มที่ดาวพระอังคารก่อนเลยนะคะสำหรับดาวพระอังคารนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณค่ะ ในวันที่ 4 ธันวาคม ปี 2564 นี้ ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ และการมาครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนั่นเองค่ะ ส่งผลดีต่อดวงชะตานะคะ สมัยต้องบอกแบบนี้เลย เพราะดาวพระอังคารเป็นดาวของความขยัน เป็นดาวของความกระตือรือร้น และยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณด้วย มาอยู่ในเรือนปุตตะ ปุตตะหมายถึงงานใหม่ เงินใหม่ รักใหม่ หมายถึงไอเดีย หมายถึงการต่อยอด หมายถึงการลงทุน และยังหมายถึงบุตรบริวารได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้จะเดินหน้าขยับดีขึ้น คุณจะมีพลัง คุณจะมีแรง คุณจะมีความคิดความอ่านที่มันโลดแล่นมากกว่าเดิมค่ะ มีความขยัน มีความกระตือรือร้น มีบางสิ่งบางอย่างอะไรที่คุณจะต้องจัดการอีกมากมาย อะไรที่มันยังไม่ลงตัว ชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะไปเข้าไปปรับไปแก้ไขให้มันลงตัวประมาณนี้นะคะ คุณจะสามารถจัดการได้ค่ะ รวมถึงชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีคนที่เป็นบุตรบริวาร คนที่เป็นลูกน้อง คนที่เป็นพนักงาน หรือคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณ มาช่วยเหลือเกื้อหนุนเป็นอย่างดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดนะคะ ที่แต่งงานมีครอบครัวแล้ว อยากจะมีบุตรมีลูกจังหวะนี้อาจจะได้บุตรได้ลูกนะคะ การที่ดาวพระอังคารโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะมันเป็นเหมือนการกระตุ้นให้ได้สมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านค่ะ อาจจะมีการได้บุตรได้ลูก หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้สัตว์เลี้ยงเข้ามาในบ้านก็เช่นเดียวกันนะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่พร้อมค่ะ ก็ต้องรู้จักป้องกันให้ดีนะ ใครที่ยังไม่อยากจะมีลูกหลานนะ รู้จักป้องกันวางแผนตัวเองดีๆด้วยค่ะ อีกประการหนึ่งที่เป็นไปได้นะคะ นั่นก็คือในช่วงนี้ต้องพยายามเอาใจใส่คนที่เป็นบุตรบริวารให้ดีค่ะ บางครั้งเขาอาจจะมีเกณฑ์แข็งข้อ บางครั้งเขาอาจจะถกเถียงคุณ หรือว่าอาจจะมีความคิดความเห็นไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันนะคะ ใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ถ้าลูกอยู่ในช่วงวัยรุ่น พยายามสั่งสอนด้วยความใจเย็นด้วยความประนีประนอมนะคะ แล้วก็ฟังความคิดความเห็นของเขาเยอะๆ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นหัวหน้างานที่มีพนักงานบริวาร ก็ต้องเอาใจใส่พนักงานบริวารคุณด้วยนะคะ ไม่ใช่จะสั่งงานเขาเพียงอย่างเดียวดูแลดูแล้วก็เขาเรียกว่าให้ทำเหมือนคนในครอบครัวค่ะ ให้เป็นลักษณะของเหมือนพี่น้องกันเป็นญาติกันแบบนี้จะดีกว่านะ และอีกประการหนึ่งระมัดระวังบุตรหลานเจ็บไข้ไม่สบายด้วยนะคะในช่วงนี้นะ แต่เรื่องของการงานไม่น่าห่วงค่ะ งานค่อนข้างโฟลว์งานหมุนไปได้งานเดินไปได้ดีมากๆเลยค่ะ มีความก้าวหน้าแล้วคุณเองก็มีพลังในการที่จะดำเนินงานกิจการต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ ใครที่ทำการค้าการขายในช่วงนี้ เร่งทำการตลาด เร่งวางแผนการตลาดจัดโปรโมชั่นนะคะ มีส่วนลดนู่นนี่นั่นนะ จะทำให้ยอดขายคุณเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ส่วนใครที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ ข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆนะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับหน้าที่ มากขึ้นกว่าเดิมได้รับมอบหมายงานมากขึ้นกว่าเดิมบางคนอาจจะรู้สึกว่างานหนักงานเหนื่อยขึ้นไม่ค่อยมีเวลานะก็ถือว่าเป็นจังหวะสิ้นปีนี้ที่จะทำให้คุณงานเข้าแล้วก็เงินเข้าตามมาเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะมาพิจารณาที่ดาวพระพุธกันบ้างค่ะซึ่งดาวพระพุธนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะในวันที่ 4 ธันวาคมเช่นเดียวกันนะคะดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนูค่ะมาอยู่ในเรือนอริค่ะและการมาของดาวพระพุธในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นประด้วยประหมายถึงอ่อนแรงอ่อนกำลังประหมายถึงต่ำต้อยด้อยค่านั่นเองค่ะและดาวพระพุธเป็นดาวตัวแทนของคำพูดคำจาชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องระมัดระวังภัยจากการพูดระมัดระวังภัยจากการเจรจาไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์การเขียนนะคะการส่งข้อความการส่งไลน์นะคะพิมพ์ไลน์หากันหรือแม้แต่การโทรศัพท์การคุยกันเจอหน้าก็ตามแต่คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาให้ดีบางประโยคบางคำที่คุณเคยใช้แล้วมันได้ผลในจังหวะนี้มันอาจจะไม่ได้ผลแล้วก็ได้นะคะเพราะดาวพระพุธโคจรมาอยู่ในเรือนศัตรูอยู่ในเรือนอริแบบนี้มีเกณฑ์ที่คนอื่นเขาได้ยินคำพูดของคุณแล้วเขาไม่พอใจเกิดการที่จะมองคุณในแง่ไม่ดีหรือว่าอาจจะมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันต่อก็ได้แล้วมันยังรวมถึงการวางตัวของคุณด้วยนะคะในช่วงนี้การวางตัวการปฏิบัติตัวทุกอย่างมันอาจจะไม่ถูกใจคนอื่นค่ะทำให้คนอื่นมองเราในแง่ไม่ดีหรือว่ารู้สึกขัดหูขัดตาคนอื่นแบบนี้เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องใจเย็นๆนะในเรื่องนี้มันมีทางออกได้ค่ะถ้าคุณมีสติถ้าคุณรอบคอบคิดให้มากก่อนที่จะสื่อสารทุกสิ่งทุกอย่างมันจากหนักมันจะได้กลายมาเป็นเบาลงนะคะอันนี้ยังหมายรวมถึงเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆด้วยใครที่จะมีการเซ็นค้ำประกันเซ็นสัญญาขอใบอนุญาตทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบให้ดีค่ะดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะซึ่งหมายถึงการเดินทางหมายถึงออนไลน์หมายถึงสังคมได้โคจรมาอยู่ในเรือนอริแบบนี้คนรอบข้างมีเกณฑ์ที่จะกลับกลายมาเป็นศัตรูอย่าไว้ใจใครให้มากอย่าเล่าความลับให้คนอื่นฟังรวมถึงช่วงนี้จะเดินทางไปไหนมาไหนเพิ่มความรอบคอบสักนิดหนึ่งค่ะดาวพระพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรมาอยู่ในเรือนอริแบบนี้นะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคจากอุปสรรคปัญหาค่ะเป็นโชคที่แบบไม่คาดคิดแบบนึกไม่ถึงเลยนะคุณเกิดเรื่องเกิดราวอะไรบางครั้งอาจจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเฉี่ยวชนหรือเดินชนป้ายเดินชนขอบโต๊ะเดินชนขอบเก้าอี้ตัวเลขที่เกี่ยวข้องตรงนั้นอาจจะเกิดโชคเกิดลาภให้กับคุณได้แบบที่คุณนึกไม่ถึงก็เป็นได้นะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ